เน่ๆทุกคนกำลังตามหาร้านเติมเกมที่ถูกปลอดภัยและบริการดีเยี่ยมอยู่ใช่ไหม งั้นต้องที่นี่เลย CookieLand Shop ทางร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายปลอดภัยหายห่วงไร้ refund เติมสนุกไม่สะดุดต้องที่ CookieLand Shop
เอโอสตีเฟนชาวกีฬาเบรกทุกคน วันนี้นะก็มาพบกับคลิป Breakout วังลำไย Easy Build กันนะผมก็สำหรับซีซั่นนี้ก็จะเป็นซีซั่นของน้องมะเฟืองเนาะช่วงนี้นี่เริ่มทยอยเอาตัว buff ประจำ patch หลายๆตัวก่อนหน้านี่เอามาเป็นตัวซีซั่นกันบ่อยขึ้นนะก็ล่าสุดเอามะเฟืองมาเป็นตัวซีซั่นกันนะผมหลังจากที่ buff ไป patch ก่อนเนาะโอเคก็สำหรับ Breakout วังลำไยรอบนี้นี่ก็จะคล้ายๆกับกติการอบก่อนที่เป็นซีซั่นซอสพริกนะเรื่องโครงสร้างด่านก็ไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงอะไร ในเรื่องของจังหวะผลัดก็เหมือนเดิมนะผมสำหรับใน Breakout นี้เนี่ยก็จะตัดเหลือ8ผลัดเนาะ สำหรับในผลัดแรกเนี่ยผมก็จะเล่นเป็นตัวของน้องไซบอร์กนะผมเล่นเป็นจังหวะเดิมนะสำหรับ2ผลัดแรกเนี่ยเล่นเป็นจังหวะเดิมเลยก็คือเล่นเป็นไซบอร์กผลัดแรกแล้วก็เดี๋ยวจะเล่นเป็นเลมอนผลัด2นะผมก็ถ้าใครได้ดูในไลฟ์เนี่ยก็จะเห็นว่าก็มีการแบบนั่งทดลองเซตกันนิดๆหน่อยๆก่อนที่จะลงไลฟ์กันถูกไหมอ่ะก็ปรากฏว่าได้ข้อสรุปว่ายังไงผลัด1ผลัด2เนี่ยเล่นประมาณเนี้ยน่าจะง่ายที่สุดแล้วนะผมก็คือเป็นไซบอร์กผลัดแรกแล้วก็เป็นเลมอนผลัด2ถามว่าเล่นเป็นตัวอื่นได้ไหมก็ผมไปลองพวก alternate มาให้แล้วนะก็ขึ้นให้ตอนช่วงต้นคลิปไปนะซึ่ง alternate แต่ละตัวเนี่ยก็จังหวะเนี่ยเรื่องจุดตายเนี่ยจะได้ระยะเดียวกับเซตนี้เลยแต่ว่าสำหรับในเรื่องของแต้มเนี่ยแน่นอนว่ามันจะหดไปค่อนข้างเยอะนะเพราะว่า alternate หลายตัวเนี่ยจะมีเรื่องของการใช้สมบัติที่อาจจะทำให้แต้มหายแล้วก็บางตัวเนี่ยต้องเล่นกับพวกสัตว์เลี้ยงชุบด้วยก็จะทำให้ตรงส่วนนี้เนี่ยแต้มมันจะหายไปค่อนข้างเยอะถ้าเทียบกับการเล่นเป็นไซบอร์กผลัดแรกแต่ในกรณีที่ถ้าสมมติว่าไม่ได้ปั้นไซบอร์กจริงๆแล้วก็ไม่ได้อยากปั้นเนี่ยผมก็แนะนำว่าก็มีตัว alternate อยู่นะฮะแต่ถามว่าถ้าจะแนะนำจริงๆแบบจากใจจริงเลยนะก็จะแนะนำว่าเล่นเป็นไซบอร์กเนี่ยแหละดีแล้วสำหรับผลัดแรกนะฮะจังหวะมันค่อนข้างแบบโอเคที่สุดละก็ด้วยความที่ไซบอร์กหนึ่งเลยคือระยะจุดเกิดจุดตายมันค่อนข้างโอเค2คือ ในเรื่องของการใช้ความสามารถเนี่ยมันจะมีซูเปอร์แม่เหล็กติดตัวมันทำให้ดูดหมีลุงง่ายเพราะว่าในช่วงครึ่งแรกเนี่ยมันจะเป็นช่วงที่ค่อนข้างหมีลุงเยอะนะช่วง stage 1 stage 2จะเป็นด่านที่หมีลุงเยอะแล้วไซบอร์กเนี่ยวิ่งในช่วงนี้พอดีก็ทำให้มันทำแต้มได้เยอะจากการที่พกเค้กโรลหมีลุงมาแล้วก็มีซูเปอร์แม่เหล็กติดตัวอันนี้ก็พกดาบมาด้วยนะดาบก็เอามาช่วยในการฟันเยลลี่นะเพราะว่าถ้ามันไปฟันจังหวะแบบตรงกับหมีลุงพอดีอะไรเงี้ยมันก็จะทำให้หมีลุงเนี่ยแตกตัวได้แล้วก็จะช่วย boost แต้มได้นะผมก็เผื่อใครไม่รู้ว่าดาบเนี่ยมันเอามา combo กับ combo ประมาณนี้ได้นะแบบ combo เพิ่มคะแนนชิ้นหนึ่งที่มันเพิ่มแต้มจากความสามารถโบนัสเยอะๆอะไรเงี้ยมันสามารถเอามา combo กันได้เพราะว่าเวลาที่มันแตกชิ้นออกมาแล้วอะฟันออกมาเป็น2ชิ้นนะมันจะถือว่าเป็นเยลลี่2ชิ้นซึ่ง มันเท่ากับว่ามันจะได้โบนัสออกไป 2 เท่าเลยนะซึ่งมันจะทำให้แต้มได้เยอะขึ้นเนาะก็เป็นเหตุผลว่าทำไมหลายหลายเซตที่เล่นเป็น combo หมีลุงเนี่ยจะชอบเล่น combo กับสมบัติดาบกันนะผมโอเค ก็ผลัดแรกเนี่ยเล่นไม่ยากนะ ถ้าเล่นเป็นไซบอร์กผลัดแรกนะอย่างที่บอกจะเล่นค่อนข้างง่ายนะอ่ะแต่ว่าถามว่ามีตัวที่ถ้าเกิดใครอยากได้แต้มเยอะขึ้นก็มีตัวเลือกเป็นดอกบัวแต่ดอกบัวจะเล่นยากหน่อยนะเพราะว่าต้องยื้อ skill นะฮะอ่ะโอเค skill ปิดท้ายไปเนาะสำหรับตัวของไซบอร์กนะฮะก็ตรงจังหวะท้ายเนี่ยผมจะเล่นปกติเนาะอ่ะเมื่อกี้เผลอโดดไปนิดนึงแต่ว่าไม่เป็นไรนะผมก็ไม่ได้ต่างกันมาก ก็จบที่ 701 ล้านสำหรับผลัดแรกเนาะ โอเคเรามาต่อกันที่ผลัดที่ 2 กันต่อนะผมสำหรับผลัดที่2เนี่ยผมก็จะเล่นเป็นเลมอนเจ้าเก่าเจ้าเดิมนะผมก็กลับมาให้เห็นหน้าค่าตากันอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยโดนน้องพ่อมดแย่งงานไปนะช่วงนี้ก็เริ่มกลับมาค่อนข้างดูดีขึ้นจริง ๆ ก็อย่างว่าในด่านนี้เนี่ยจังหวะการเล่นอะไรมันค่อนข้างดูดีอยู่แล้วคือพ่อมดเนี่ยข้อเสียหลักของมันเลยคือระยะมันสั้นกว่าเลมอนไงแล้วด้วยความที่เลมอนในด่านนี้เนี่ยจังหวะการทำแต้มมันค่อนข้างที่จะ perfect กว่าอยู่แล้วดังนั้นมันก็เลยถ้าเป็นเหตุผลที่ว่าผมยังมองว่าเลมอนเนี่ยในตรงผลัดนี้ก็ยังค่อนข้างโอเคเหมือนเดิมเนาะก็ถามว่ามีตัวแทนได้ไหมก็เหมือนกับกรณีผลัดแรกคือมันก็มีตัวแทนได้ แต่ว่าแน่นอนแต้มก็จะหายไปนะฮะตัวที่ผมแนะนำลองลงมาเนี่ยก็จะเป็นแบล็คเบอร์รี่ใส่เครื่องยนต์นะก็เอามาเล่นแทนตัวของเลมอนเซตสมบัติประมาณนี้ได้เลยเนาะ ก็ถือว่าทำแต้มได้ประมาณ 500 กว่าล้านนะถ้าเป็นตัวของแบล็คเบอร์รี่ที่ผมไปลองมา ส่วนถ้าเป็นเลมอนเนี่ยถ้าเล่น perfect สมบัติเซตนี้ก็ทำแต้มได้ที่ 600 บวกๆเนาะอันนี้ก็คือเลมอนมันค่อนข้างยืนพื้นในตรงจังหวะนี้อยู่ละก็เลมอนกลับมาทวงบัลลังก์อีกครั้งหนึ่งสำหรับ meta Breakout ทำลายนะ แต่ก็คงแค่เบรกนี้แหละมั้งเพราะว่าเบรกอื่นผมคิดว่าพ่อมดก็น่าจะยังดีกว่าเหมือนเดิมด้วยจังหวะด้วยอะไรด้วยที่มันค่อนข้างอำนวยมากขึ้นนะแต่ถามว่าเลมอนก็ถือว่ายังเป็นตัวที่เอาจริงก็เล่นได้นะด้วยความที่มันเป็นตัวสายทำลายที่ผมมองว่าก็ใช้งานง่ายนะมันทำลายง่ายกว่าตัวของพ่อมดไงพ่อมดอาจจะมีจังหวะที่ต้องเล่นแบบยิงเล็งยิงเองกด skill นิดนึงอะไรเงี้ยแต่พ่อมดเอ้ยไม่ใช่พ่อมดเลมอนเนี่ยง่ายนะแค่เก็บลูกไฟแล้วก็พุ่ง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 ไปก็ทำลายได้ละมันก็จะง่ายกว่า แล้วก็ได้ระยะทางที่ไกลกว่าด้วยนะฮะก็แล้วแต่บางกรณีบางเบรกนะอย่างในกรณีด่านนี้มันเหมาะกว่าไงแต่ถ้าเป็นเบรกอื่นมันก็พ่อมดก็ยังคงดีกว่าเหมือนเดิมนะแต่เผื่อใครปั้นเลมอนไว้อะไรเงี้ยหรือถ้าไม่ได้ปั้นเลมอนจริงๆมันก็พอมีตัวเลือกอยู่บ้างอ่ะก็ลองไปปรับใช้กันดูนะฮะ แต่ว่าถ้าให้ recommend ก็เหมือนกับกรณีผลัดแรกที่เล่นเป็นตัวของไซบอร์กนั่นแหละก็คือยัง recommend ตัวของผลัดแรกไซบอร์กแล้วก็ผลัด2เลมอนสุดนะสำหรับที่เซตเล่นง่ายนะผมจังหวะค่อนข้างโอเคเนาะก็ด้วยความที่เลมอนเนี่ยเราพกตัวของหีบ item มามันก็เอามา combo ในเรื่องของการผลิตลูกไฟถูกไหมส่วนน้ำยาอมฤตเนี่ยมันจะช่วยมาต่อจังหวะให้เราทำแต้มได้ไกลขึ้นเพราะว่าในตรงจังหวะท้ายเนี่ยเลมอนมันจะตุยตรงช่วงที่มันเป็นกองที่มันเป็นสีขวางแบบเนี้ยพอดี มันก็จะช่วยทำให้ boost แต้มได้ค่อนข้างเยอะนะผมเดี๋ยวดูเลยนะตอนจังหวะท้ายเนี่ยแต้มมันจะ boost ขึ้นมาเยอะมากจากการที่ไอตัวน้ำยาอมฤตเนี่ยพุ่งปิดท้ายนะผมอ่ะเดี๋ยวเนี่ยดูเลยมันจะได้พุ่งสายฟ้าถูกไหมเนี่ยเยลลี่จากอีเตอร์ชีสนี่เข้าตัวแบบเยอะมากนะเนี่ยแต้มเด้งขึ้นมาเป็น 680 กว่าล้านนะก็จบที่ 688 เนาะโอเคเดี๋ยวเราไปต่อกันที่ผลัดที่ 3 กันดีกว่านะครับ โอเค เรามาต่อกันที่ผลัดที่ 3 กันต่อนะผมสำหรับผลัดที่ 3 เนี่ยผมก็จะเล่นเป็นน้องเฟบนั่นเองนะก็เซตนี้นี่ก็คือจะไม่ได้เหมือนในไลฟ์แล้วนะ เพราะว่าในไลฟ์นี่ก่อนหน้านี้ก็คือผมไลฟ์ไปเมื่อวันเสาร์ถูกไหมตอนนั้นก็เบรกรีเข้ามาพอดีเราก็ไปนั่งเล่นกับคนดูที่อยู่ในไลฟ์กันแล้วก็โอ้มานั่งคิดคำนวณเซตกันแล้วก็ได้คำแนะนำจากคนดูอะไรอย่างนี้นะฮะก็พอลงไลฟ์มาแล้วก็มีเวลามานั่งคำนวณเซตมีเวลามานั่งคิดเซตมากขึ้นอะไรเงี้ยก็ลองมานั่งปรับดูเอาก็ปรากฏว่าผมก็ลองน้องเฟบดูปรากฏว่าน้องเฟบมันก็ดีนะก็เลยเอาน้องเฟบมาใช้ดูแล้วก็ปรับมาเรื่อยๆนะฮะโอเคก็น้องเฟบเนี่ยจังหวะเรื่องของระยะทางอาจจะสั้นกว่าบูพายที่ผมใช้ในไลฟ์ไปนิดนึงนะแต่ว่าถามว่าได้ไหมก็ได้แต่ว่าผลัด4เนี่ยอาจจะต้องมีการปรับเรื่องของตัวนิดนึงถ้าเกิดอยากได้จังหวะที่สวยขึ้นอะไรอย่างนี้นะฮะก็ถ้าเบรกนี้เนี่ยบอกไว้ก่อนเบรกนี้เนี่ยมันจะมีเรื่องของ trick การกดออก bonus time ที่ถ้าใครเล่นมาตั้งแต่สมัยพระเจ้าเหาตั้งแต่เบรกนี้เข้าเนี่ยทุกคนก็น่าจะคุ้นชินกันอยู่แล้วกับการที่มีเรื่องของ trick การกดออก bonus time นะผมแต่ว่าเซต Easy Build เนี่ยก็ตามสไตล์เดิมนะก็คือผมจะเล่นแบบไม่มี trick อะไรเลยนะก็คือวิ่งไปจนสุดในแต่ละผลัดเลยไม่กดออกก่อนนะแต่ถ้าใครอยากได้แต้มเยอะกว่านี้ก็ลองไปเปลี่ยนตัวดูแล้วก็เล่น trick กดออก bonus time ก็ได้มันจะช่วยให้ boost แต้มได้เยอะขึ้นนะฮะโอเคอันนี้ก็เป็นคำแนะนำเหมือนเดิมเนาะก็น้องเฟบเนี่ยถ้าในกรณีที่เล่นเป็นผลัด3เนี่ยก็สามารถที่จะเอาพวกน้องพายมาเล่นผลัด4ก็ได้เอาเอเจนต์มาเกาะมาเล่นผลัด4ก็ได้แล้วก็เล่นเป็น trick กดออก bonus time ก็ได้นะเผื่อใครอยากเล่นแบบมี trick นะแต่ว่าผลัด5ผลัด6ผลัด7อะไรเงี้ยก็ต้องไปปรับตัวกันอีกทีนึงอันนี้ก็แล้วแต่บุคคลก็แล้วกันนะฮะผมก็ไม่ได้เชียร์แล้วก็ไม่ได้ห้ามนะ ก็คือแล้วแต่ว่าใครอยากเล่นแบบได้แต้มเยอะกว่าอะไรเงี้ยแต่ว่า easy ก็คือตามสไตล์ผมก็คือจะเล่นแบบสุดระยะแล้วก็ไม่มีอะไรมากไม่มีเรื่องของ trick อะไรเยอะนะฮะก็แล้วแต่บุคคลอย่างที่บอกไปเนาะโอเคก็น้องเฟบเนี่ยในเรื่องของแต้มผมรู้สึกว่ามันจะแต้มเยอะกว่าตัวของบูพายหน่อยนะก็ไม่รู้สึกอ่ะก็ไปลองมาแล้วเนาะก็แต้มเยอะกว่านะฮะก็เหมือนว่ารอบนี้เราได้ทำ2เซตเลยเนาะเพราะว่าก่อนหน้านี้ที่ในไลฟ์เราก็เล่นไปแล้วรอบหนึ่งถูกไหมในตัวของคลิปนี้เนี่ยเราก็มาเล่นอีกรอบหนึ่งนะฮะก็เป็นอีกเซตหนึ่งรูปแบบหนึ่งเนาะแต่ว่าเรื่องจังหวะอะไรเงี้ยก็คล้ายๆกันนะฮะก็มีความคล้ายๆกันนะ โอเคอ๋อน้องเฟบเนี่ยพยายามโดดไปเก็บเยลลี่ข้างบนนิดนึงนะฮะมันจะมีจังหวะที่น้องจะ skill พอดีแล้วมันจะมีเยลลี่อยู่ข้างบนข้างบนถูกไหมก็พยายามโดดขึ้นไปเก็บนะฮะมันจะได้ boost แต้มได้เยอะมากขึ้นเนาะก็พยายามเก็บเยลลี่ให้ได้เยอะที่สุดนะผม ก็ตรงจังหวะท้ายเนี่ยผมอาจจะโดดเพื่อเก็บเยลลี่ความสามารถของตัวคุกกี้หน่อยนะแต่ว่าถามว่าไม่โดดได้ไหมก็ไม่ต้องโดดก็ได้นะผมคือไม่มีผลกับเรื่องระยะทางนะแต่ที่ผมจะโดดเนี่ยเพราะว่าผมจะโดดเอาแต้มเฉยๆนะผมก็เหมือนเดิมคือถ้าจังหวะไหนมันต้องโดดเอาแต้มเพิ่มผมก็จะโดดเอาแต้มแต่ว่าถ้ามันไม่ได้ส่งผลกับเรื่องระยะทางเนี่ยก็ไม่เป็นไรนะผมโอเค ก็น้องเฟฟเนี่ยมันจะ skill ได้อีกทีหนึ่งพอดีว่าเพราะว่าสัตว์เลี้ยงเนี่ยเราจะ skill เพื่อลด slow down ให้คุกกี้พอดีถูกไหมเมื่อกี้นะฮะเนี่ยแล้วเราก็ skill ได้อีกทีหนึ่งสบายนะผมอ่ะโอเคก็ตรงจังหวะท้ายเนี่ยผมจะโดดนะอย่างที่บอกผมจะโดดเพื่อเก็บเยลลี่จากคุกกี้นะผมแต่ถามว่าถ้าไม่โดดก็ไม่เป็นไรนะถ้าโดดพลาดหน่อยก็ไม่เป็นไรแค่แต้มมันจะหายแค่นั้นเองนะฮะอ่ะโอเคก็จบที่617ล้านสำหรับผัดนี้นะเดี๋ยวเราไปต่อกันที่ผัดถัดไปกันนะครับ มาสู่ผัดที่4กันต่อนะผมสำหรับผัดที่4เนี่ยผมก็จะเล่นเป็นตัวของ Elderberry เนาะก็ในด่านนี้เนี่ยในผัดนี้ผมก็ด้วยความที่เป็นด่านที่มีเยลลี่หมีชมพูเยอะเราก็เลยจะพกถุงมือ EC งอกมาด้วยแล้วก็ด้วยความที่เราเล่น Elderberry แล้วก็ในด่านเนี่ยเยลลี่ดาวค่อนข้างเยอะนะฮะเราก็เลยพกตัวของเครื่องบินดินแดนดาวมาเป็นสมบัติในช่วยตัวช่วยในการ boost แต้มเนาะโอเคก็สำหรับตัวของในด่านนี้เนี่ยด้วยความที่มันอาจจะเยลลี่เยอะนิดนึงนะก็พยายามเล็งเก็บเยลลี่ให้ดีนะฮะก็พยายามอย่าพลาดนะไม่งั้นแต้มก็จะหายเนาะตามสไตล์นะฮะโอเคก็อย่างที่บอกไปว่าผมจะเล่นแบบ กดจนสุดนะก็คือจุดเด่นของด่านนี้เนี่ยย้ำไว้อีกทีหนึ่งละกันก็คือในด่านตัวของ วังลำไยเนี่ยมันจะเป็นด่านที่ปกติแล้วจะไม่มี bonus time นะ bonus time เนี่ยจะมีแค่ทั้งหมด3ครั้งเท่านั้นก็คือ bonus time ที่จะได้จากการออก stage โดยจะมีในตัวของ stage นี้ตั้งแต่ stage 5เป็นต้นไปก็จะมีอีก2 stage ก็คือ stage 6 stage 7ในแต่ละท้าย stage เนี่ยเราจะได้ขึ้น bonus time เพิ่มนะฮะซึ่งปกติเนี่ยถ้าเล่นแบบอยากได้แต้มเพิ่มส่วนใหญ่เนี่ยที่เขาแบบมี trick กันเนี่ยเขาก็จะเล่นแบบกดออก bonus time กันก็คือจะกดออกในตัวของ bonus time ใน stage ที่5กับ stage ที่7ก็คือจะเป็น bonus time ของด่านแก้วมังกรกับด่านตัวของดอกบัวนะฮะเพราะด่านวังลำไยเนี่ยมันเป็นเหมือนการเอาตัวของด่านธีมของมังกรแต่ละตัวเนี่ยเอามาเมดเล่กันนะฮะเอามา mix and match กันจนออกมาเป็นวังลำไยเนาะอ่ะก็อารมณ์คล้ายๆสนามประลองมังกรนั่นแหละแต่สนามประลองมังกรมันจะออกเป็นธีมแนวแบบตัวแก้วมังกรกับสับปะรดเป็นหลักถูกไหมล่ะแล้วก็มีลำไยมาเสริมนะฮะแต่เนี้ยก็คือมีธีมของมังกรทุกตัวเลยเพราะว่าด่านแรกมันก็เป็นธีมของน้องไอตัวน้องลิ้นจี่ถูกไหมแล้วพอวิ่งมาจนถึง stage 5ก็เป็นธีมแก้วมังกร stage 6ก็เป็นธีมตัวของสับปะรด stage 7ก็เป็นธีมของดอกบัวนะฮะ แต่ละด่านเนี่ยมันก็จะมีจุดเด่นของมันเนาะอย่างในด่านนี้ก็เยลลี่หมีชมพูเยอะแล้วก็เยลลี่ดาวเยอะนะฮะโอเคเนี่ยพอเราวิ่งมาจนถึงท้าย stage ปุ๊บเนี่ยเราก็จะได้ขึ้น bonus time นะผมซึ่งตัวที่พาเราขึ้น bonus time ไปเนี่ยก็จะเป็นเหล่ามังกรเนาะซึ่ง bonus time ในด่านนี้เนี่ยบอกเลยว่าแต้มเยอะมากนะฮะมันเลยเป็นเหตุผลที่ทำไมเขาถึงมี trick การกดออก bonus time กันเนาะแต่ว่าอันนี้ผมก็อย่างที่ขอย้ำไปนะฮะก็คือผมจะวิ่งไปจนสุดนะก็จะไม่ได้กดออกก่อนนะฮะซึ่งแน่นอนอย่างที่ย้ำไปก็จะย้ำทุกครั้งนะฮะก็คือถ้าเล่นแบบมี trick เนี่ยแต้มมันจะเยอะกว่านะ ก็บอกไว้นะฮะแต่เผื่อใครขี้เกียจไงผมก็จะเล่นแบบสไตล์คนขี้เกียจอะถอดสมองไม่ต้องอะไรทั้งนั้นก็วิ่งจนสุดไปเลยนะฮะก็เลือกมาเป็นตัวของ Elderberry เนาะจริงๆในผัดนี้ก็มีตัวแทนได้เยอะแยะนะฮะแต่ว่าหลักๆที่เลือก Elderberry มาเนี่ยก็ในเรื่องของแต้มนั่นแหละแค่นั้นนะฮะไม่มีอะไรมากเนาะแล้วก็เป็นตัวใหม่ๆด้วยผมก็พยายามเลือกตัวใหม่ๆหยิบมาใช้นั่นเองนะฮะโอเคก็ skill ปิดท้ายไปเนาะมันก็ skill ค่อนข้างเป๊ะของมันนะ พยายามเล็งเก็บเยลลี่ให้ดีนะซึ่งตรงจังหวะท้ายผมขอโดดเก็บเยลลี่นิดนึงนะโอเคก็จบที่717ล้านนะสำหรับผลัดนี้เนาะเดี๋ยวเราไปต่อกันที่ผลัดที่5กันดีกว่านะครับ มาสู่ผลัดที่5กันนะผมเข้าสู่ครึ่งทางกันก็สำหรับผลัดที่5เนี่ยผมก็จะเล่นเป็นตัวของน้องพายนั่นเองนะฮะก็ปกติที่ผ่านมาเนี่ยอย่างในไลฟ์หรือในรอบก่อนเนี่ยผมจะเล่นเป็นตัวของ Whipping Cream ถูกไหมซึ่งจริงๆถ้าในจังหวะนี้เนี่ย Whipping Cream มันจะค่อนข้างจังหวะ skill เป๊ะแล้วก็ทำแต้มได้ค่อนข้างเยอะมากนะฮะแต่ที่ผมเปลี่ยนมาเล่นเป็นน้องพายเนี่ยทั้งที่แต้มมันจะน้อยกว่านะก็คือหลักๆเลยคือเป็นเรื่องของเหตุผลทางด้านระยะทางนะด้วยความที่ผลัดก่อนหน้า Elderberry เนี่ยเราดึงระยะเข้าด่านมาค่อนข้างไกลนะมันก็เลยทำให้ถ้าเกิดเล่นเป็น Whipping Cream ในด่านนี้ไปอีกเนี่ยมันจะยิ่งไกลเข้าไปอีกนะฮะซึ่งมันอาจจะส่งผลในเรื่องของจังหวะการทำแต้มในผลัดถัดไปก็เลยเป็นเหตุผลที่ทำไมถึงเอาตัวของน้องพายมาเล่นในผลัดนี้นะก็จริงๆมันก็มีตัวแทนได้ค่อนข้างเยอะนะจริงๆเบรกนี้เนี่ยถ้าไม่ได้ซีเรื่องของการกดออก bonus time trick อะไรเนี่ยมันสามารถที่จะเล่นแบบค่อนข้างสบายบรือได้เลยนะแต่นั่นแหละ ถ้าเกิดเล่นแบบมี trick อะไรเงี้ยมันก็ต้องแคร์เรื่องของจังหวะแล้วก็โครงสร้างด่านนิดนึงแต่นี่คือเราไม่ได้แคร์ไงเราก็เน้นทำแต้มสบายๆนะอันนี้ก็อธิบายไว้ก่อนเนาะเผื่อใครงงว่าเอ๊ะทำไม หน้าตามันดูแปลกๆนะฮะ <laughs> โอเคก็น้องพายเนี่ยข้อได้เปรียบของน้องเลยคือน้องเป็นตัวที่เก็บเยลลี่ได้เยอะนะจากการที่มีตัวของสมบัติประจำตัวด้วยก็คือไม้คัพเค้กนะแล้วก็ตัวของน้องเนี่ยตอนใช้ skill ก็ดูดเยลลี่เยอะมากเพราะว่าตอนใช้ skill เนี่ยมันจะรวมเยลลี่ทุกอย่างเข้ามาตอนที่สร้างพายเลยนะเนี่ยมันก็หมุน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 ของมันนะ น้องพายเป็นตัวหนึ่งที่ผมค่อนข้างยังมองว่าเชียร์ในการปั้นมาเล่นเบรกนะ แล้วก็ช่วงนี้เนี่ยผลัด2น้องก็ยังถือว่าฮอตฮิตอยู่ระดับหนึ่งเลยถ้าใครที่เล่นเซต Legendary ก็จะคุ้นหน้าคุ้นตาน้องกันช่วงนี้นะเพราะว่าอย่างเซตน้องดรีมอะไรเงี้ยน้องก็ถือว่าเป็นผลัด2ที่ค่อนข้าง god ในช่วงนี้นะฮะก็ถือว่าเป็นตัวเลือกตัวหนึ่งสำหรับผลัด2ที่น่าสนใจก็เป็นตัวที่เชียร์เหมือนกันอารมณ์เหมือนพวกน้องวิปปิ้งครีมนั่นแหละก็เชียร์เหมือนกันนะฮะโอเคก็เดี๋ยวพอเราออกด่านนี้เราก็ขึ้นโบนัสอีกรอบหนึ่งนะผมก็จะเป็นโบนัสของท้าย stage 6ก็เป็นโบนัสสับปะรดเนาะซึ่งโบนัสท้ายด่านอันนี้เนี่ยจะเป็นโบนัสเดียวเลยนะที่จะไม่ได้มี trick ของการกดออก bonus time ก่อนนะก็วิ่งจนสุดไปเลยนะจะต่างกับตัวของ trick ในด่านอื่นนะถ้าเป็นด่านอื่นเนี่ย ถ้าเป็นในท้ายโบนัส stage 5กับ stage 7เนี่ยเราจะมีเรื่องของการกดออกก่อนเนาะแต่ว่าอันนี้ไม่มีนะฮะก็อธิบายไว้เผื่อใครที่จะไปจัดเซตจัดเทคนิคการเล่นอะไรอย่างนี้นะ เผื่อเป็นแนวทางไว้นะฮะโอเคแล้วน้องพายเนี่ยมันจะใช้ skill ได้อีก2รอบนะก็คือรอบนี้แล้วก็ปิดท้ายอีกรอบนึงพอดีนะ ก็ถือว่าทำแต้มได้ค่อนข้างโอเคเหมือนกันแต่อย่างที่บอกถ้าเป็นผลัดวิปปิ้งครีมจริงๆจะทำแต้มได้เยอะกว่าแต่ว่าอย่างที่พูดไปก็คือมันจะค่อนข้างมีปัญหาเรื่องของระยะที่อาจจะไกลเกินไปนิดนึงก็เลยเป็นเหตุผลที่ทำไมผมถึงไม่ได้เอาวิปปิ้งครีมมาเล่นในผลัดนี้นะฮะแต่นั่นแหละเดี๋ยวมีวิปปิ้งครีมแน่แต่อยู่ในผลัดหน้านะฮะโอเค ตอนนี้ก็เล่นน้องพายไปก่อนสบายๆนะผมน้องพายนี่ก็สบายๆนะไม่มีอะไรมากนะผม ก็จริงๆ ไอสมบัติเนี่ยผมว่าผมน่าจะ save ตัวของฟักทองไปเล่นกับผัด8มากกว่านะแต่ว่าไม่เป็นไรนะฮะก็เดี๋ยวเอาน้ำผลไม้ไปเล่นกับผัด8แทนก็แล้วกันจริงๆผัดนี้นี่คือผัดหลังๆเนี่ยเรื่องสมบัติทำแต้มก็คือไม่ fix นะใครมีอะไรก็ใช้นะใครมีสมบัติ legendary ก็เหมือนเดิมก็ใช้ตามที่มีได้เนาะโอเคปิดท้ายไปนะผมก็จบที่606 657นะผมไม่ถึง660 657เนาะเดี๋ยวเราไปต่อกันที่ผัดที่6กันดีกว่านะครับ โอเคมาสู่ผัดที่6กันต่อนะผมก็พูดปุ๊บไปเมื่อกี้ก็เอามาเล่นเลยในผัดนี้ก็อย่างที่บอกไปว่าถ้าเล่นเป็นวิปผัด5เนี่ยแน่นอนแต้มมันจบเยอะกว่าอยู่แล้วแต่ว่ามันจะมีปัญหาในเรื่องของระยะทางที่อาจจะไกลเกินไปนะมันเลยเป็นเหตุผลที่ทำไมผมถึงเอาวิปปิ้งครีมมาเล่นในผัดนี้แทนนะก็แต้มอาจจะ drop ลงนิดนึงแต่ว่าไม่มีปัญหานะก็หลักๆคือเอามาทำแต้มในตรงจังหวะนี้นั่นแหละโอเคแล้ววิปปิ้งครีมเนี่ยมันจะใช้ skill ได้เลือดค่อนข้างเหลือแบบพอโอเคเลยนะคือตรงจังหวะเลือดหลอดแรกก่อนที่สัตว์เลี้ยงจะชุบเนี่ยเลือดมันจะเหลือแบบพอดีเพราะว่ามันจะมีเรื่องของสัตว์เลี้ยงที่ไม่ใช่สัตว์เลี้ยงสิขวดเลือดในด่าน potion ในด่านนะมันจะมี potion ในด่านอยู่ซึ่งมันจะทำให้วิปปิ้งครีมเนี่ยใช้ skill ได้ค่อนข้างสบายมากแล้วก็พอสัตว์เลี้ยงชุบอีกเนี่ยเราก็จะใช้ skill ปิดได้อีกรอบหนึ่งแล้วเลือดมันก็ค่อนข้างเหลือเราก็จะเก็บช่อดอกไม้ได้ค่อนข้างง่ายนะฮะก็เซตนี้ไม่ต้องโดดยื้อเก็บช่อดอกไม้นะในจังหวะนี้นะฮะเพราะว่าจังหวะมันค่อนข้างที่จะเลือดเหลือนิดนึงก็โอเคเอามาเล่นในตรงจังหวะนี้แทนนะแล้ววิปปิ้งครีมเนี่ยถือได้ว่าเป็นตัวที่ผมเชียร์ให้ทำที่สุดสำหรับคนที่จะวิ่ง Breakout นะคือไม่ว่าจะอะไรก็ตามอ่ะก็ทำวิปปิ้งครีมมาก่อนเลยเพราะว่าในตอน meta ตอนเนี้ยเห็นหน้าทุกเบรกนะฮะ <laughs> ใช้คำว่าทุกเบรกเลยนะผมเล่นมานี่คือ แทบนับนิ้วได้เลยนะสำหรับเบรกที่ไม่มีวิปปิ้งครีมเนี่ยในการเอามาเล่นเป็นตัว main เนี่ยคือน้อยมากนะอย่างว่ามันได้เปรียบในเรื่องของสัตว์เลี้ยงชุบไงพอมันเป็นสัตว์เลี้ยงสายชุบเนี่ยปกติสัตว์เลี้ยงสายชุบเราไม่นิยมเอาไปเล่นชิงถ้วยเพราะว่าชิงถ้วยเนี่ยมันมีผัด2ผัดถูกไหมแต่พอมาเล่นเป็น Breakout ที่มันนับเป็นผัดต่อผัดเนี่ยมันก็เลยทำให้พอมีสัตว์เลี้ยงชุบเนี่ยมันได้เปรียบสำหรับผัดนั้นมากนะก็เลยทำให้วิปปิ้งครีมเนี่ยเป็นตัวที่ดึงแต้มศักยภาพออกมาได้ค่อนข้างเยอะมันเลยเป็นตัวที่ค่อนข้างเทพในการเล่น Breakout นั่นเองนะก็จริงก็มันเทพเพราะว่าสัตว์เลี้ยงนั่นแหละหลักๆก็เหมือนกับกรณีชูการ์กลาสเนาะพอมันมีสัตว์เลี้ยงสายชุบมามันก็เลยกลายเป็นตัวเทพ Breakout ไปนะฮะก็ตัวของวิปปิ้งครีมก็อยู่ในกรณีเดียวกันเลยนะเป๊ะๆเลยไม่ต่างกันเลยนะ โอเคก็อันนี้เป็น skill ของท้ายของเลือดหลอดแรกนะซึ่งเดี๋ยวเราจะขึ้นโบนัสตรงข้างหน้าพอดีนะผมก็จะเป็นโบนัส ตัวของท้ายด่านอันสุดท้ายแล้วก็อย่างที่บอกไปว่าด่านนี้เนี่ยมันจะมีโบนัสให้ขึ้นทั้งหมด3ครั้งอันนี้ก็เป็นโบนัสครั้งที่3แล้วก็เป็นโบนัสของดอกบัวนะ ซึ่งโบนัสดอกบัวเนี่ยผมรู้สึกว่าเป็นน่าจะเป็นโบนัสที่แอบยากนิดนึงเพราะว่าเราต้องคอยเล็งให้ดอกบัวเนี่ยมันดีดผีผาไปโดนตัวของเยลลี่นะมันจะได้เก็บเยลลี่ให้ฮะ ก็พยายามเอาตัวของดอกบัวเนี่ยเล็งเก็บไอตัวที่มันเป็นกองที่มันเป็นเยลลี่ติดปีกไว้นะมันจะช่วยทำให้เราเก็บได้ค่อนข้างหมดจดเนาะ ก็อาจจะต้องเล็งนิดนึงนะพยายามคุมดอกบัวไว้เพราะว่าระยะการเก็บเยลลี่เนี่ยมันนับที่ตัวดอกบัวที่มันดีดผีผาไปนะมันไม่ได้นับที่ตัวคุกกี้ของเรานะดังนั้นก็อาจจะต้องเล็งนิดนึงนะเผื่อใครอาจจะยังไม่ชินนะฮะโอเคก็ทีนี้เราสัตว์เลี้ยงเราชุบแล้วถูกไหมเราก็จะ skill ปิดได้อีกทีหนึ่งนะฮะซึ่ง skill อีกรอบนึงปิดท้ายเนี่ยเลือดมันจะเหลือค่อนข้างเยอะนะมันจะทำให้เราเนี่ยเก็บไอตัวช่อกุหลาบได้แบบง่ายๆเลยไม่จำเป็นต้องโดดยื้อเลยนะก็จะง่ายหน่อยเนาะอ่ะโอเค ก็ skill สบายๆนะผมก็ด้วยความที่เรามีทั้งพวกสมบัติหมีอะไรเงี้ยมันก็จะค่อนข้าง boost แต้มมาได้เยอะนะอย่างว่าด่านเมื่อกี้เยลลี่หมีน้ำแข็งค่อนข้างเยอะนะฮะโอเคอันนี้ก็จะเป็น stage สุดท้ายแล้วเนาะก็เป็น stage วังลำไยนะฮะอ่ะปิดท้ายไปเนี่ยจะสังเกตว่าเลือดมันจะแบบเหลือเก็บไอตัวช่อดอกไม้เป๊ะๆพอดีนะผมก็จะง่ายหน่อยเนาะโอเคก็จบที่616ล้านนะผมอ่ะเดี๋ยวเราไปต่อกันที่ผลัดที่7กันดีกว่านะครับ มาสู่ผลัดที่7กันกับผลัดรองสุดท้ายก็จะเป็นตัวของอาเจแบล็คเบอร์รี่นั่นเองนะก็เข้าใจอยู่ว่าช่วงนี้หลายคนก็จะเหม็นหน้าอาเจเขานิดนึงนะ <laughs> แต่ว่านั่นแหละนะอาเจแบล็คเบอร์รี่ก็ฮอตฮิตนะช่วงนี้เล่นได้เกือบทุกเบรกนะใช้คำว่าเกือบละกันเพราะว่าอาจจะมีข้อจำกัดในการเล่นบางด่านบางตรงที่สัตว์เลี้ยงเนี่ยถ้าเกิดไม่มีเยลลี่ปกติมันก็จะเสกไม่ได้อะเนาะ แต่ถ้าด่านไหนมันมีเยลลี่ปกติตลอดอะไรเงี้ยอาเจเขาก็ไม่มีปัญหานะก็ทรงเดียวกันกับพวกตัวที่เอาไปเล่น Breakout free form ทั้งหลายนะไม่ว่าจะเป็นตัวของวิปปิ้งครีม ตัวของพิงช็อกตัวของครีมโซดาอะไรเงี้ยช่วงนี้พวก4 3 4 ตัวเนี้ยก็จะค่อนข้างฮอตฮิตนิดนึงก็จะเหม็นหน้าหน่อยนะเห็นหน้าค่าตาค่อนข้างบ่อยหน่อยเนาะโอเคก็ในผัดท้ายผัดนี้เนี่ยผมจะเล่นตัวของยังไม่ผัดท้ายสิผัดหน้าผัดท้ายนะก็สำหรับตัวของแบล็คเบอร์รี่เนี่ยผมพกผีหมีมาด้วยนะคือในด่านนี้เนี่ยเยลลี่หมีเยอะนะฮะ ก็เป็นด่านที่สมบัติเยลลี่หมีค่อนข้างกลับมาฮอตฮิตกันอีกครั้งหนึ่งนะ meta นี้สำหรับ meta Breakout นะหลังจากที่หมีตาอบนี่สมบัติหมีคือแทบไม่เห็นหน้าเลยเนาะ แต่พอมาเบรกนี้นี่คือได้ใช้แทบทุกอันเลยนะผีหมี ก็จริงๆหลักๆก็ได้ใช้เอาแบบ main เลยก็หมีลุงเนาะ หมีน้ำแข็งหมีชมพูแล้วก็แหวนหมีเหลืองอ่ะก็ตระกูลพวกเพิ่มคะแนนเยลลี่หมีเฉพาะทางอะไรเงี้ยได้เห็นทุกอันเลยนะ แต่ว่าพวกผีหมีถั่วหมีก็อาจจะแล้วแต่ทางเลือกละกันใช้ได้แต่ก็อาจจะไม่ได้นิยมมากขนาดนั้นสำหรับในด่านนี้นะฮะก็ผมไปลองมาปรากฏว่าพอเอามาเล่นผีหมีในตรงจังหวะนี้มันก็ค่อนข้างคุ้มนิดนึงเพราะว่าเยลลี่หมีมันเยอะอย่างที่บอกนะมันก็ช่วยเติม stack หมีได้แล้วก็บวกกับแบล็คเบอร์รี่มี combo กับผีหมีเนาะ แต่ถามว่าเล่นตัวอื่นได้ไหมก็ตัวอื่นก็แทนได้เยอะแยะนะในผัดนี้คืออย่างที่บอกไปว่าถ้าใครไม่ได้ซีเรียสเรื่องจังหวะอะไรเงี้ยมันก็มีตัวแทนได้เยอะแยะนะจุดประสงค์หลักของผัดนี้ก็คือเป็นตัวต่อระยะสุดท้ายนะฮะก็ขอแค่หลักๆเลยผัดเนี้ยอย่าวิ่งไปไกลเกินตรงจุดที่มันจะเป็น potion เล็กขวดแรกก็พอแค่นั้นแหละนอกนั้นก็ไม่มีอะไรนะคือจะใช้ตัวอะไรก็ได้จะไกลกว่านี้หน่อยก็ได้ จะสั้นกว่านี้หน่อยก็ได้เหมือนกันไม่มีปัญหานะฮะมาอาจจะส่งผลเรื่องจังหวะนิดนึงแต่ก็ไม่เป็นไรอะไรอย่างนี้ก็จะส่งผลหลักๆแค่เรื่องของจังหวะการทำแต้มแต่ว่าเรื่องระยะขอแค่ผัดท้าย skill ท้ายทันได้อะไรเงี้ยมันก็เพียงพอแล้วนะเพราะว่าหลักๆเลยคือน้องมะเฟืองอ่ะจังหวะมันจะจังหวะเดียวกับซอสพริกในรอบก่อนนะเนาะดังนั้นมันก็เลยไม่มีปัญหาในเรื่องของการปรับจังหวะอะไรนะก็คือเล่นเป็นเซตสไตล์เดิมได้เลยนั่นเองเนาะโอเคก็แบล็คเบอรี่ก็ใกล้ตุยแล้วนะผมซึ่งถ้าอยากได้แต้มเยอะขึ้นเนี่ยก็โดดยื้อก็ได้นะแต่ว่าผมก็จะปล่อยตุยไปนะโอเคก็จบที่461ล้านนะผมเดี๋ยวเราไปปิดท้ายกันกับผัดน้องมะเฟืองกันดีกว่านะครับ โอเคเรามาปิดท้ายกันด้วยตัวของผัดน้องมะเฟืองกันนะผมก็เรียกได้ว่าเพิ่ง buff มา patch ก่อนสดๆร้อนๆเลยนะรอบนี้ก็มาในฐานะตัวประจำซีซั่นซะแล้วนะผมก็สำหรับ condition ของตัวน้องมะเฟืองเนี่ยหลักๆเลยนะคือเหมือนกับซอสพริกเดะเลยก็หลักๆเลยคือผัดก่อนหน้าผัด7อะยังไงก็ได้ขอแค่ทำระยะมาต่อระยะมาให้มันไม่เกินตัวของขวดเลือดเล็กที่ตัวของมะเฟืองเนี่ยจะได้เก็บข้างหน้าก็พอแค่นั้นเลยนะ condition มีแค่นี้เลยนะ ก็เหมือนกับกรณีของซอสพริกเลยเพราะว่าจังหวะ skill มันเหมือนกันนั่นเองนะก็คือไอ้ขวดเลือดขวดเล็กอันตัวนี้เนาะอ่ะอันนี้แหละคือ condition หลักนอกนั้นเนี่ยก็คือจะเล่นตัวอะไรก็ได้หมูม้ากาไก่นะผมเล่นได้หมดเลยนะอยู่ที่ว่า จะมาต่อระยะให้มันไม่เกินตรงจุดเนี่ยก็พอให้มะเฟืองได้เก็บขวดเลือดเล็กอันนี้แล้วเดี๋ยวน้องเนี่ยมันจะได้เก็บขวดเลือดใหญ่อีกขวดหนึ่งพอดีก็จะ skill ปิดท้ายทันได้แบบเป๊ะๆพอดีเลยนะฮะก็สำหรับตัวของผัดมะเฟืองเนี่ยสมบัติเครื่องไม่ใช่เครื่องบินไอตัวไม้เท้าดาวเนี่ยก็พยายามเล็งยิงไอจังหวะที่มันมีสีขวางให้ชิ่ง3ชิ้นนะมันจะช่วยทำให้ทำแต้มได้เยอะขึ้นนิดๆหน่อยๆนะฮะส่วนสมบัติทำแต้มอีกชิ้นนึงเนี่ยอันนี้ผมเหลือน้ำผลไม้มาทำแต้มไงแต่ถ้าใครมีพวก UFD อะไรเงี้ยเอามาใช้แทนตัวของน้ำผลไม้ได้นะแต้มจบมันจะค่อนข้างเยอะกว่าพอสมควรเลยแต่ว่าอันนี้ก็คือเราไม่ได้ใช้สมบัติ Legendary อะเนาะก็เลยใช้เป็นตัวของน้ำผลไม้ไปนะก็จะใช้เป็นพวกฟักทองก็ได้เอาฟักทองมาใช้ก็ได้เอากุหลาบน้ำตาลมาใช้ก็ได้ผมลืมใช้กุหลาบน้ำตาลไปเลยเนาะรอบนี้แล้วก็หมอนก็ใช้ได้เหมือนกันแต่ว่าก่อนหน้าเราเอาไปใช้กันหมดแล้วไงก็เลยไม่ได้เหลือมาก็เหลือแค่น้ำผลไม้นะฮะผมเหลือน้ำผลไม้เอามาไว้เล่นด้วยเนาะโอเคก็จริงๆ Breakout เนี่ย ตอนแรกที่เดากันเนี่ยนึกว่าจะเดาว่าจะกลับมาเป็นตัวของชูการ์เทียถูกไหมแต่ไปไปมาๆก็วนกลับมาเป็นเบรกวางลำไยอีกแล้วนะก็ด้วยความที่ ตัวของ dev เขาก็เขียนรายละเอียดไว้เนาะว่าจะเรียงตามลำดับนี้แต่สรุปก็คือตามใจฉันอยู่ดีนะฮะก็เรียกได้ว่าคาดเดาไม่ได้นะแล้วแต่อารมณ์ dev จริงๆว่าเขาจะเอาเบรกไหนกลับเข้ามานะผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาแบบมีปัญหาในเรื่องของการปรับด่านด้วยหรือเปล่าเขาก็เลยไม่เอาบางด่านกลับเข้ามาสักทีนะแบบเบรกต้นไม้เบรกตัวของน้องชูการ์เทียอะไรเงี้ยก็ไม่ได้มาสักทีนะแต่ผมว่าเบรกต้นไม้นี่ก็มีสิทธิ์กลับมาอยู่เหมือนกันนะเพราะว่าล่าสุดก็กลับมาในฐานะเบรกสุ่มซีซั่นล่าสุดแล้วถูกไหมดังนั้นผมคิดว่าอีกไม่นานอ่ะอีกไม่นานเกินรอเดี๋ยวก็คงมีตัวของ เบรกไอตัวต้นไม้อะกลับมาในฐานะเบรกหลักแล้วแหละ เพราะว่าเขาปรับด่านแบบเรียบร้อยเรียบร้อยแล้วในการเล่นตัวของ Breakout สุ่มรอบนี้เพราะถ้าใครแบบจำ pattern ด่านได้ก็จะเห็นว่าเออด่านมันปรับตัวของโครงสร้างไปเยอะพอสมควรนะ โอเค ก็ตัวของน้องมะเฟืองเนี่ย อย่างที่บอกว่าจังหวะมันเหมือนซอสพริกเป๊ะเลย มันก็จะใช้ skill ปิดท้ายได้แบบสบายหรือมากนะฮะ เนี่ยเห็นไหมมันก็ใช้ skill ได้ค่อนข้างแบบเป๊ะ อาจจะปริ่มหลอดนิดนึง แต่ว่าก็คือเหมือนกับซอสพริกแหละ มันใช้ skill เป๊ะๆพอดีนะ ไม่ได้ต้องยื้อไม่ได้ต้องอะไรนะ โอเค ก็จบที่ 1,100 ล้านนะผมสุทธิที่ 5,561 ล้าน ก็ได้ปรับสมบัติอีกนิดๆหน่อยๆ แล้วก็ปรับเรื่องจังหวะการเล่นอีกหน่อยผมว่าเซตนี้เนี่ยอาจจะถึง 5,600 ล้านได้นะผมสำหรับ Breakout Easy Build รอบนี้เนาะ โอเค ก็ประมาณนี้สำหรับ Breakout Easy Build วังลำไยแสงเรืองรองนะผมถ้าใครชอบคลิปนี้เนี่ย ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะผมก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะสำหรับวันนี้สวัสดีครับแล้วเจอกันนะ บ๊ายบาย